ผมก็เชื่อว่า พี่เป็นคนดี เชื่อผมนะครับหุบปากเพื่อกับพี่ลีน่านะแล้วก็อย่าทำตัวบ้าบอคอแตกอะไรแบบนี้อีกไม่นานก็ตายแล้ว
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ปากเสียไปหน่อยเท่านั้นเองอ่ะแกไปด่าหนุ่มกรรชัยหลายวันติดต่อกัน ด่าไปร้องไห้ไป แรกๆก็ด่าไปร้องไห้ไปตอนหลัง ด่าหนุ่มกรรชัยกรรชัยไม่ตอบโต้ไม่ให้ราคาตอนนี้ด่าโยงไปถึงลูกเมียเขา สาบช่งสาบแช่งเขา นะครับอันนี้ก็จะเกินไปหน่อยนะพี่พี่ลีน่านะ เมื่อสักครู่นี้ผมได้คุยโทรศัพท์ กับคุณหนุ่มกรรชัยนะเขาเขาโทรศัพท์มาพูดคุยกับผมก็บอกว่าพี่เด ลีน่าจังด่าผมไปถึงครอบครัวของผม ด่าถึงลูกถึงเมียเขา นะด่าไปถึงว่าอะไรเนี่ยนะครับณวัดเอาจุดๆๆมาให้ กรรชัยจุดๆๆอะไรต่างๆนะครับไปกันใหญ่ด่าไปถึงลูกเมียเขาสาบช่งสาบแช่ง เขาก็เลยทนไม่ไหว นะครับทนไม่ไหวก็ให้ทนายร่างฟ้องเรียกค่าเสียหายห้าล้านบาท นะดำเนินคดีทั้งแพ่งและอาญาทางอาญาข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาทางแพ่งเรียกค่าเสียหายห้าล้านบาท นะครับตะกี้ผมก็ได้คุยกับทนายของหนุ่มกรรชัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ฝากไปยังพี่ลีน่าจังนะครับ จาก จากพี่เดนะในฐานะเรารู้จักกันดีนะพี่ลีน่า อยากจะให้พี่ลีน่านะครับสงบปากสงบคำทุกวันเนี่ยเขามองว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกอะไร ชอบด่าชาวบ้านเขาจริงไหม นะบางคนก็มองว่าพี่เป็นคนบ้าหรือเปล่า นะผมก็เชื่อว่า พี่เป็นคนดี เชื่อผมนะครับหุบปากเพื่อกับพี่ลีน่านะ อย่าไปด่าหนุ่มกรรชัยเลยมันไม่ได้อะไรเลย นะครับเขาก็ไม่ได้ด่าพี่เลยนะ แค่มีคนที่เป็นผู้เสียหายในคดี ร้านทองแม่ตั๊ก เขาไปออกรายการชื่อคุณน้องแล้วเขาก็พูดถึงว่าเขาเคยไปซื้อของจากร้านแม่ตั๊กแล้วมีปัญหา แล้วก็บอกว่านะมีเน็ตไอดอลประตูน้ำเนี่ย เป็นคนไปด่าทอเขา นะครับคือเข้าใจว่าพี่ลีน่าเนี่ยสนิทกับ แม่ตั๊กนะครับแต่ฝากไปนะครับว่าหนุ่มกรรชัยเขาเป็นแค่พิธีกรในรายการเขาไม่ได้ ไปด่าพี่ลีน่าแต่อย่างใดเพราะนั้นต่อมาเนี่ยพี่ลีน่าเข้าใจผิดก็ไปด่าหนุ่มกรรชัยก็ทุกวันเลย ด่าไอ้หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยบ้าง นะด่าไปร้องไห้ไป จนคนก็คิดว่าพี่ลีน่าเนี่ยบ้าไปแล้วหรือเปล่า นะครับกินยาบ้างนะครับลูกหลานก็ดูแลพี่ลีน่า นะครับด้วยความเคารพนะพี่ผมกับพี่สนิทกันนะ ฝากพี่ลีน่า ขออะไรอย่างได้ไหม ด่าใครก็ด่าไปเว้นหนุ่มกรรชัยสักคนหนึ่งเขาไม่ได้ด่าพี่พี่ไปเข้าใจเอาเองเขาก็จัดรายการผู้เสียหายก็มาในรายการ นะครับผู้เสียหายมาในรายการเขาก็มาพูดถึงเรื่องว่าเขาไม่เคยซื้อสินค้ากับแม่ตั๊กแล้วมีปัญหาเขาก็เล่าให้หนุ่มกรรชัยฟังหนุ่มกรรชัยฟังว่ามีเน็ตไอดอลมาด่าเขาก็คือพี่ลีน่านี่แหละ เข้าใจไหมนะ เขาก็เอาข้อเท็จจริงที่ปรากฏมานำเสนอในรายการพี่ลีน่าก็ไม่พอใจก็เลย ด่าเขาหนัก นะครับถ้าฟังผมอยู่นะหยุดด่าเขาได้แล้ว แล้วถ้าเป็นไม่ได้ก็อัดคลิปขอโทษขอโพยเข้าไปแล้วเนี่ยผลจากการด่าเนี่ยพี่ก็ด่าแม่งไปเรื่อยๆด่าใช้ถ้อยคำหยาบคายอะไรต่างๆเยอะแยะด่าตัวเขาไปด่าลูกด่าเมียสาปแช่งเขา มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมพี่เป็นนักกฎหมาย นะครับมีความรู้มีอะไรต่างๆดี นะ ฟังพี่เดพูดแล้วเนี่ยพี่ลีน่า นะขอโทษขอโพยเขาซะ นะครับแล้วก็อย่าทำตัวบ้าบอคอแตกอะไรแบบนี้เข้าใจนะ นี่รักนะถึงบอกนะพี่ลีน่านะปกติเนี่ยผมไม่ไม่ไม่ไปก้าวล่วงพี่ลีน่าหรอกเพราะว่าเคารพนับถือกัน อายุก็มากแล้วหกสิบห้าแล้ว ผมก็หกสิบเอ็ดแล้วห่างกันไม่กี่ปี ไม่นานก็ตายแล้วนะเพราะฉะนั้นก่อนตายทำแต่คุณงามความดีบ้าง
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ